การเป็นความสุข ในหมู่บ้านเล็กๆริมทุ่งนา มีเด็กหญิง ชื่อมายา เธอเป็นคนช่างสังเกตและสงบใจเสมอ วันไหนที่ท้องฟ้าแจ่มใส หรือเมฆครึ้ม มายาก็จะเดินเล่นอย่างมีความสุข กับเสียงธรรมชาติรอบตัว วันหนึ่ง ในขณะที่มายาเดินเล่นริมธาร เธอเห็นเพื่อนคนหนึ่ง ชื่อต้น กำลังนั่งทำหน้าง่วงเหงา และมองฟ้าอย่างเศร้าใจ มายาเดินเข้าไปถาม ต้น เป็นอะไรหรือ ทำไมดูเศร้าใจจัง ต้นถอนใจ แล้วพูดว่า ฉันรู้สึกไม่สบายใจเลย เหมือนใจมันหนัก ไม่รู้จะทำยังไงให้มีความสุขได้เลย มายาหัวเราะเบาๆ แล้วบอกว่า เธอรู้ไหม ความสุขมันไม่ได้อยู่ที่การมีสิ่งดีๆรอบตัวนะ ความสุขที่แท้จริง อยู่ในใจเรานี่เอง ต้นมองด้วยความสงสัย แต่ฉันไม่รู้จะเริ่มยังไง มายาเลยนั่งลงข้างๆต้น เธอชวนต้นหลับตาและฟังเสียงน้ำไหล เสียงนกร้อง เสียงลมพัดผ่านใบไม้ ลองฟังเสียงรอบตัวอย่างตั้งใจ แล้วลองรู้สึกในใจดูสิ ว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ต้นหลับตา และตั้งใจฟัง เสียงธรรมชาติเริ่มทำให้เขารู้สึกสงบลง มายาพูดต่อว่า เวลาที่ใจเราหยุดไล่ตามความคิด หรือความกังวล แล้วเปิดใจรับรู้สิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน แม้จะเป็นความเงียบ หรือเสียงเล็กๆน้อยๆ นั่นแหละ คือความสุขที่แท้จริง มันไม่ใช่แค่ความรู้สึกดีๆ แต่คือการเป็นกับสิ่งที่มีอยู่ ไม่ต้องไปหาความสุขจากข้างนอก หรือพยายามเปลี่ยนแปลงอะไร ต้นเปิดตาและยิ้มเล็กๆ ฉันรู้สึกเหมือนว่า ใจของฉันเบาขึ้น แล้วก็อุ่นขึ้นด้วย มายาตอบ ใช่แล้ว ความสุขคือการอยู่กับตัวเองได้อย่างสงบ ไม่ต้องยึดติดกับสิ่งที่เป็น หรือตามหาให้เหนื่อยใจ แค่เป็น ก็พอ ตั้งแต่นั้นมา ต้นก็เริ่มฝึกฟังใจตัวเองในทุกวัน ไม่ว่าจะตอนเดินเล่น หรือทำกิจวัตรประจำวัน เขาก็จะตั้งใจฟังเสียงในใจ รู้สึกตัวเองอยู่เสมอ เพื่อนๆในหมู่บ้านก็ค่อยๆเรียนรู้จากมายาและต้น ว่าความสุขไม่ใช่เรื่องยากและไกลตัว แต่มันอยู่ที่การเปิดใจ เป็นกับสิ่งที่เกิดขึ้นในทุกๆขณะ